เดี๋ยวเด้อ
เออจะเสียวหยังแถเลยบัดนี้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสุผู้สุคนครับผม เอามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวิธีการ ดามแหงผูกเพาเนาะหรือ พ่อใหญ่เอิ้นหยังพ่อใหญ่ ทางบ้านพ่อใหญ่
เฮ็ดด้ามล่ะครับ
ดาม
ด้ามเผาด้ามผูกเพา
ครับ เดี๋ยวนะไปมุมนี้ดีกว่า เอา slow motion แนวพ่อใหญ่ ครับ
เฮ็ดไว้บ่เอาไว้เฮ็ดตามบ่
อิหยังแบบซ่าๆ
ครับตาหนาซ่าๆเอา
<laughs>
ให้คนรุ่น
เฮ็ดตาม
ใหม่ได้เฮ็ดเป็นเนาะ
เว้าแหน่บอกว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งใดสอนจั่งใดจั่งใดแหน่
ครับ
นับไปจักตาพ่อใหญ่
เก้าตา
นับไปเก้าตา
แล้วแต่แหที่แหห่าง
ครับผม
แล้วแต่แหห่างแหที
คันตัวนี้
หนึ่ง
ก็ขนาดประมาณ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
7เซนเนาะ เก้าผูก
เก้ากระปู
ครับผมเอานี่น้องสอดกีมเข้าไป เอาแบบซาๆเด้อพ่อใหญ่ นี่เกี่ยวเก่าเนาะเขาเอิ้น
อืม
เขาได้อเพิ่นกินข้าว
ครับผมครับผม ของใหม่ครับของใหม่
แหนี่ก็เป็นแหพ่อใหญ่เลาต่อเองเด้อพี่น้อง เป็นแหพาแฉกหาแฉก ครับ เอ็นก็เอ็นพุ่นละเอ็นโหลดพุ่นละเพิ่นว่าเอ็นญี่ปุ่น ย่องคักพี่น้อง ไว้ทวารมัก <laughs> ไว้ทวารมักปลานิล
อีคืออีคือเออเอ็นเอ็นอีคืออีคือ
ผู้ใดสนใจ แล้วก็เฮ็ดต่อขายอยู่บ่พ่อใหญ่
ต่อขายอยู่
โอ้เบอร์หยังครับขอเบอร์โทรแหน่
ก็สั่งนำ
ถ้าพี่น้อง
ก็สั่งสายฟ้า
เราสั่งอยากเฮ็ด
เออ
นะขอเบอร์แหน่พ่อใหญ่
097
ครับ
343 1950
เอาพี่น้อง คันสนจิตสนใจแหก็โทรมาครับอยากได้ขนาดใดสเปคใดก็สั่งพ่อใหญ่เลา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครับผม การันตีเลยครับแตกฉีกจอมครับ คันต่อแฉก ต่อหาแฉกนี่ นี่ครับจอมแหครับพี่น้อง จอมแหดอกบัวอย่างดีเลย ทักเปียแปดมันแหละ หรือเขาว่าหางราชสีห์เขาว่า เป็นการต่อลักษณะแบบต่อพาแฉกนะต่อยาวลงมาครับพี่น้อง มันก็จะเป็นเนื้อแหหาแฉกเอามาต่อด้านข้างนะครับ ลักษณะการต่อแหแบบนี้รับประกัน แตกฉีกจอมนะฮะ แล้วก็แหเนื้อแหก็ที่เป็นเนื้อแหแบบพอดีครับ มันก็ที่เป็นแหย่องๆนะครับเนื้อบ่หลาย เนี่ย เอ็นนี่เป็นเอ็นเบอร์30นะครับ แล้วลูกพ่อใหญ่เราใส่ลูกเบอร์14น้ำหนักเท่าไหร่ครับดังนี่พ่อใหญ่
3 โลกว่าๆหน่อยหนึ่ง
3 โลกว่านะครับเหมาะสำหรับแบบวานนิ่มๆครับวานเอาปลานิ่น
อันนี้
ตัวนี้ยาวจักศอกครับพ่อใหญ่
เงา มันตามศอกมันบ่ฮู้มัน2 เมตร 70แต่ด่างมันน่ะ2 เมตร 70 เอ้ยบ่แม่น2
ครับ
เมตร 70 5 เมตร
5 เมตร
เออ5 เมตร 70มันบ่ถึง6 เมตร
ครับก็คือสุดด่างอ่ะ
เออสุดด่าง
เพิ่นสิตัดแนวอันนี้
ด่างมันยาวเลย
ครับผม ยาวลงมา เอา5 เมตร
มัน
มันก็10 ศอกกว่าพู้นแหล้ว
10 ศอก 10 ศอกกว่า
11 12พู้นล่ะ ครับ งามครับแหดังนี่งาม ผมเห็นผมยังมักเลยพี่น้อง นะครับ มันจะแตกต่างจากแหต่อเขาเอิ้นต่อเวียนต่อวนนะครับ
ตัววน ตัววน
อันนั้นมันจะเป็นต่อเป็นขอเป็นขอลงมาเรื่อยๆนะครับ
ตัวนี้มันยาวจากจอมมาเลย
4 ท่อน5 ท่อนก็ว่ากันไปแต่ตัวนี้มันสิบ่มีขอต่อแบบนั้น มันจะเป็นการต่อแฉกต่อยาวนะครับ
7 8 9
แหสูตรนี้ ดีหวานดี นะครับ เอาเป็นจั่งใดก็โทรมาถามพ่อใหญ่ได้ครับ ปรึกษาเราได้ ผู้ใดอยากได้แหสเปคแบบใดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ครับ